โอเค สวัสดีนะครับทุกคน คือคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดในหัวข้อที่ เกี่ยวกับประสบการณ์ของผมนิดนึงนะทุกคนก็ สิบพฤติกรรมกับอีกห้าเหตุการณ์เอ่อร้านชำร้านขายของต่างจังหวัดที่อาจจะไม่ค่อยดีนะทุกคนแบบประสบการณ์ที่ไม่ค่อยจะดีนะครับ อันนี้ผมขอมาร์กตรงที่ว่าผมไม่ได้เออผมไม่ได้เหมารวมร้านชำทุกร้านว่าเป็นแบบที่ผมจะพูดถึงนะครับทุกคน มันเป็นแบบประสบการณ์ที่มันมีจริงๆสำหรับผมนะทุกคนและอาจและอาจจะคนอื่นที่พบเจอมาบ้างนะทุกคน โอเคมาเริ่มกันที่พฤติกรรมแรกเลยนะทุกคน เดี๋ยวอีกห้าเหตุการณ์จะมาท้ายๆนะทุกคน พฤติกรรมที่หนึ่งนะทุกคนไม่ติดป้ายราคานะทุกคน ลูกค้าหยิบของแล้วบางทีอ่ะทุกคนเราไปซื้อของอ่ะไม่ติดป้ายราคาพวกร้านชำอ่ะทุกคนแบบผมว่าอาจจะเป็น ร้านอย่างอื่นด้วยนะทุกคนแบบลูกค้าหยิบของแล้วไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ทำให้แบบรู้สึกไม่มั่นใจหรือว่ากลัวจะโดนแบบคิดราคาไม่เท่ากัน มันมีเหตุการณ์แบบนี้ทุกคนร้านเอ่อร้านชำที่ผมเคยไปใช้บริการหรือเคยซื้อเรื่อยๆทุกคนใช้คำว่าเรื่อยๆไม่ได้อยากไม่ได้อยากใช้ประจำแต่มันไม่มีทางเลือกนะทุกคนคือ ราคาวันหนึ่งสมมติเป๊ปซี่น้ำอัดลมหรือเครื่องดื่มขวดละสิบห้าบาท วันต่อไปสิบเจ็ดบาท มาลืน ขายกับอีกคนนึงเป็นใครก็ไม่รู้แหละลูกพ่อแม่ ผัวเมีย ขายราคาอีกราคาหนึ่งสิบเจ็ดเนี้ยสิบหกเนี้ย ทุกคนเออมันคือแบบ ข้อหนึ่งอ่ะมันไม่เป็นเรื่องราคาทุกคน แล้วข้อที่สองนะทุกคนบริการแบบไม่ใส่ใจทุกคน อันนี้ผมรู้สึกว่าค่อนข้างหงุดหงิดสำหรับผมคือ ถ้าร้านชำอย่างที่ผมพบเจอ หรือใช้หรือซื้อของหรือใช้บริการเนี่ยทุกคน มักจะมีพฤติกรรมที่แบบ สำหรับผมอ่ะ มันมีพฤติกรรมที่นั่งเล่นมือถือ ไม่เงยหน้าทักไม่ถามไถ่หรือทำหน้าเบื่อแบบเวลาให้บริการทุกคนแต่มันมี ไอ้ตรงที่ผมรู้สึกว่ามันอึดอัดตรงที่ผมจะมักจะไปซื้อของแล้ว เอ่อพ่อค้าหรือคนขายชอบไม่อยู่ทุกคนแล้วแบบ เรียกใครไม่ได้เรียกใครไม่เหอเรียกใครไม่ตอบรับทุกคนแบบ มีใครอยู่ไหมครับซื้อของนะครับแบบแหกปากบางทีแหกปากสักห้านาทีแล้วเราไปนั่งเจือนๆทำหน้าเจือนๆยืนแบบบิดไปบิดมาทุกคนแบบ อ้าวจะไปถามใครดีว่าจะไปยังไงดีวะอย่างเงี้ย ไม่อยู่หน้าร้านทุกคนเออ โอเคทุกคน พฤติกรรมที่สามนะเอ่อพฤติกรรมที่สามนะทุกคนวางของมั่วทุกคนหาสินค้ายาก มันมีแบบ สมมติสองวันของ แบบนี้อยู่ตรงนั้น อีกสี่วันอ้าวเปลี่ยนที่แยะหาไม่เจอหาของแบบไม่เจอไม่มีเอ่อระบบจัดการเรียงสินค้าทุกคนหรือแบบจัดวางแบบอัดแน่นน่ะ ทำให้แบบลูกค้าหรือผมอะ ลูกค้าอย่างผมเนี่ยหาของไม่เจอทุกคน วิหน้าจอดับ ข้อสี่ทุกคนเปิดปิดร้านไม่เอ่อเปิดปิดร้านไม่แน่นอนทุกคน ข้อนี้ผมสำหรับผมผมอาจจะรู้สึกแบบ อาจจะแบบเจอไม่เยอะทุกคนก็แบบประมาณว่าบางวันเปิดสายเนาะบางวันปิดเร็วหรือแบบบางทีหายไปเฉยแบบลูกค้าแบบหาถามหาหรือแบบไม่มีแต่ไม่มีแบบแจ้งล่วงหน้าหรือไม่มีอะไรติดไว้เลยอะทุกคนแบบสร้างความไม่แน่นอนให้ลูกค้าบางทีร้านชำก็ แบบ จะซื้อแบบมาม่าปลาป๋องอะไรเงี้ย จะซื้อแบบไปกิน กับข้าวหรือไปทำกับข้าวอะไรเงี้ยแล้วแบบ ไปหาซื้อกับข้าวของสดไม่ได้อะไรเงี้ยทุกคนก็ถือว่าแย่อยู่นะ ข้อห้าทุกคนไม่หมุนเวียนสินค้าทุกคนไอ้ข้อนี้ผมอาจจะแบบอธิบายยืดไปนิดนึงนะทุกคนแบบ สินค้าเก่าค้างสต็อกอย่างเงี้ยทุกคนแบบไม่เช็ควันหมดอายุลูกค้า ซื้อไปเจอของเสียของหมดอายุคืองี้ทุกคนผมจะแยกตรงที่ว่า ร้านชำเอ่อพ่อค้าแม่ค้าร้านชำบางคนคิดอย่างนี้ทุกคนจงใจขายของที่หมดอายุแล้วแต่คุณชอบเอาของหมดอายุ มาขายด้วย แล้วเป็นอย่างนี้ทุกคน ร้านค้าพ่อค้าบางคนชอบเอาของที่คนไม่ค่อยซื้อทุกคน คือขายไม่ค่อยออกอ่ะเหมือนแบบบางทีบะหมี่กึ่งแบบ เอ่อรสชาติหรือแบบที่คนไม่ค่อยอยากจะซื้ออ่ะหรือแบบน้ำอัดลมยี่ห้อแบบไม่กี่ยี่ห้อแต่คุณชอบแบบเอามาลงอ่ะ ชอบเอามาลงสต็อกอ่ะ แล้วบางทีอ่ะคนไม่ค่อยจะซื้อกันเลยอ่ะบางทีเหลือแบบโหบางทีแบบสามอาทิตย์สี่อาทิตย์บางทีเป็นสองเดือนเนี้ยทุกคนแล้วผมมาเห็นบ่อยทุกคน ผมเห็นบ่อยแล้วบางทีอ่ะมันมีครั้งนึงที่ผมอ่ะ เคยคุยกับเขาคุยเอ่อเพราะด้วยความที่ผมไปซื้อของเขาจนเขารู้จัก เขาก็แบบเหมือนแบบมีช่วงนั้นที่เขาถามแบบเฮ้ยไอ้น้องไอ้น้องไอ้หนูอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยเองอยากให้ลงสินค้าอะไรอย่างเงี้ย ให้ลงแบบ เออแบบไหนแบบมาม่าผมแนะนำมาม่าอะไรเงี้ยไปใช่ป่ะผมยกตัวอย่างนะแบบมันมาม่าผมบอกว่า เฮ้ยลุงป้าอะไรเงี้ยแบบมาม่าช่วงเนี้ย มาม่าเกาหลีมาม่าแห้งอ่ะ คนชอบกินนะอะไรเงี้ย น้ำอัดลมแปลกๆอ่ะหรือน้ำน้ำผักผลไม้ที่แบบมีประโยชน์หน่อยอ่ะเอามาลงบ้างดิผมเคยเคยเคยแนะนำไป ก็มีเอามาลงแล้วมันก็หมดจริงทุกคนแบบสองอาทิตย์ กว่าๆสองอาทิตย์อีกเอออีกทีไม่กี่วันเนี่ยหมดแล้วเฮ้ยมันหมดจริงพอผ่านไปปุ๊บสต็อกต่อไปสต็อกต่อไปไม่ทำอย่างนี้แล้วทุกคนกลับไปทำแบบเอาของอย่างนั้นมาแล้วอ่ะแบบของที่คนไม่ค่อย สนใจไม่ค่อยซื้อไปใช้ไม่ซื้อไม่ค่อยซื้อไปกินมาลงบ่อยแล้วอ่ะแล้วก็ของก็หมดอายุอ่ะอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย ก็งง ไม่หมุนเวียนสินค้าทุกคน และและประเด็นนะประเด็นอีก อย่างนึงนะทุกคนสังเกต ผมไม่ได้จะจะเหมารวมอะไรนะทุกคน สี่ร้านชำสามร้านชำแถวบ้านผม คนขายเป็นเอ่อวัยกลางคนหมดเลยวัยกลางคน ค่อนไปทางคนแก่แล้วหมดเลยทุกคนสามสี่ร้านเนี่ยไม่มีแบบคนรุ่นใหม่อายุแบบ เกือบยี่สิบอะไรเงี้ยหรือแบบยี่สิบต้นๆเงี้ยมาเป็นเป็นเจ้าของเลยไม่มีเลยทุกคน เจ้าของเป็นพวกที่แบบอายุแบบอายุเยอะแล้วอ่ะทุกคนอืมผมไม่เข้าใจว่าอาจจะแบบทำให้เขาแบบไม่ค่อยเปิดรับอะไรใหม่ๆหรือเปล่า ผมก็ไม่ไม่เข้าใจ ข้อหกนะทุกคน พฤติกรรมที่หกนะทุกคนขายของแพงเกินจริงทุกคน ขายของแพงเกินราคาอย่างนี้ทุกคน มันมีร้านชำ ที่คุณสั่งของในออนไลน์แล้วคุณใช้โค้ดลดเยอะมากใช้โค้ดส่งฟรีหรือใช้โค้ดอย่างอื่นลดเยอะมาก ผมเห็นกับตาว่าเขาเอามาส่ง มีออเดอร์มาส่งหลายเป็นลังอะไรเงี้ย แอปส้มแอปฟ้าแอปม่วงอะไรก็ว่าไป แต่คุณมาอับกลับมาขายราคาที่มันแบบ สมมติน้ำอัดลมกระป๋องสิบห้าบาท ที่อื่นขายสิบสามได้บางที่ขายสิบสี่ได้แต่คุณขายสิบแปด แล้วคุณสั่งของจาก Lazada เอ้ยอ่ะพวกแอปก็ได้แอปส่งของแอปส้มแอปม่วงอ่ะพูดมันว่าไปแอปส้มอะไรเงี้ย แอปส่งของต่างๆแต่คุณมาขายในราคาที่แบบ ยิ่งกว่า ที่คุณไปรับแบบปกติอ่ะ คุณส่ง ยังไงวะคือแบบ พฤติกรรมที่เจ็ดนะทุกคนไม่มีมารยาทหรือพูดจาไม่ดีทุกคนอันนี้ผมไม่ค่อยซีเท่าไหร่อ่ะเพราะผมแบบรีบซื้อก็รีบไปอ่ะทุกคนแบบมึงจะพูดยังไงก็ เออแต่ขออย่าให้แบบเกินไปก็แล้วกันแบบไม่ถึงขั้นด่าแบบไม่ถึงขั้นวีนแบบโมโหอะไรเงี้ยผมผมไม่ซีเรียสเท่าไหร่สำหรับผมนะเพราะบางคนอาจจะเป็นปัญหาสำหรับบางคนก็เข้าใจได้แบบมาเรื่องมารยาทหรือพูดจาไม่ดีแบบ feel แบบพูดประชดพูดเหน็บอ่ะเพราะผมเจอมาเยอะไงผมรู้สึกว่า ก็แบบเป็นที่การเติบโตด้วยไม่รู้จักคำว่าขอบคุณหรือเชิญใหม่อะไรเงี้ย เชิญแบบมาซื้อใหม่อะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่ไม่ค่อยซีเรียสสำหรับผมนะทุกคน ข้อแปดนะทุกคนแถมถุงน้อยขี้เหนียวทุกคน อันนี้สำหรับผมอ่ะผมจะซื้อของถ้าผมซื้อเยอะผมจะขอซื้อถุงต่างหากทุกคน แต่บางร้านให้ของหลายชิ้นอ่ะแต่ให้ถุงเล็กทุกคน หรือไม่ก็คือของแถมเลยอ่ะทำให้รู้สึก ทำให้เรารู้สึกแบบอึดอัดอ่ะรู้สึกไม่คุ้มบ้างอะไรบ้างเงี้ยทุกคน พฤติกรรมที่เก้านะทุกคนมองลูกค้าแบบจับผิดอ่ะคืออย่างนี้ อันนี้ผมก็เจอมา สมมติผมผมจะไปซื้อของร้านเนี้ย ผมก็ไม่ได้ซื้อของนานหรอกผมเข้าร้านปุ๊บผมก็จะเลือกแล้วจะเลือกผมใช้เวลาเลือกไม่นานผมเป็นคนซื้อซื้อของไม่ได้นานขนาดนั้น ไม่ได้นานเลยด้วยซ้ำ แต่เขาถามแล้วไอ้หนุ่มเอาอะไรอ่ะให้เอาอะไรหาอะไรอ่ะอะไรเงี้ย คือผมจะหาทุกผมจะหาพวกบะหมี่กึ่งอ่ะผมก็ต้องหารสที่มันอาจจะแปลกๆบ้างอ่ะมากินมามากินอ่ะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอผมบอกว่าเอ้ยผมต้องการหารสอย่างนี้คุณก็ไม่รู้จักอ่ะคุณก็ไม่รู้ว่ามีไม่มีแล้วคุณจะถามแล้วคุณขยันถามด้วยถามทุกรอบเลย ไอ้ของที่มันต้องเลือกก่อนคุณให้เวลาผมเลือกก่อนดิอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่นานหรอกโอ้โหผมไม่ใช่โอ้โหเลือกเป็นชั่วโมงเลือกเป็นสิบนาทีแล้วกูไม่ไปสักทีอะไรเงี้ยผมเลือกแป๊บเดียว แต่แบบ แต่คุณมาจับผิดมาจ้องแบบกดดันทำไมอ่ะเอออะไร พฤติกรรมที่สิบนะทุกคนไม่ปรับตัวไม่ใช้เทคโนโลยีเออไม่ใช้เทคโนโลยี ข้อนี้ผมพยายามเข้าใจได้นะทุกคนว่าแบบเอ่ออ่าอ่าพวก สแกนใช่ไหมแบบพวก คิว อาร์ code อะไรก็ไม่มีใช่ไหม พยายามเข้าใจตรงที่แบบ ถ้าเจนเหอะพ่อค้าแม่ค้าร้านชำที่เขาเจนพวกแบบ ลุงป้าแล้วอ่ะคนแก่แล้วอ่ะ อาจจะแบบไม่ไม่เปิดรับก็มีก็เขาพยายามเข้าใจอยู่ หรืออาจจะเป็นแบบลุงป้าบางคนเขาเขาเก่งนะเก่งพวกพวกเรื่องเทคโนโลยีอยู่นะ อันนี้ก็ว่ากันไป โอเคทุกคนอันนี้มาผมมาแถมในห้าเหตุการณ์นะทุกคนห้าเหตุการณ์ เออ ห้าเหตุการณ์ ไงดี ห้าเหตุการณ์พฤติกรรมดีกว่าที่ไม่ดีของร้านชำต่างจังหวัดวงเล็บว่าบางแห่งนะทุกคน อ่าเริ่มเลยทุกคน เหตุการณ์แรกนะทุกคน อาจจะคล้ายๆกับห้าเออจะอาจจะคล้ายๆกับสิบพฤติกรรมที่ผมบอกไปแล้วนะทุกคน อันนี้คือ เหตุการณ์แรกเอ้ยพฤติเออ เหตุการณ์แรกนะทุกคนโอ้พูดตะกูตะกากแก เหตุการณ์หนึ่งทุกคนขายของแพงเกินจริงโดยไม่ติดป้ายราคาก็อย่างที่ผมพูดไปทุกคนแต่ผมมาขยายนิดนึงนะทุกคนแบบเพราะลูกค้าทุกคนแบบบางทีมันเป็นแบบรู้จักกันอะไม่กล้าถามอะหรือ แบบแบบสนิทกันอะเลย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 เออเขาเรียกอะไร เลยกลายเป็นว่าขายตามอารมณ์ทุกคนแบบ ที่จะขายราคานี้ก็เท่านี้อะไรเงี้ย แล้วก็บางร้านขายของเด็กนักเรียนแพงกว่าปกติมีทุกคนแต่ไม่กล้าบ่นเพราะสนิท อืม เหตุการณ์ที่สองทุกคนให้เครดิตแบบไม่มีกฎเกณฑ์ทำให้เกิดหนี้ไม่ตั้งใจก็คือคำว่าเซ็นทุกคนแบบเซ็นแบบเชื่อไว้ก่อนเนี้ยทุกคน เหมือนแบบคนมากู้ของก่อนเนี้ยจ่ายทีหลังแต่บางคนลืมหรือไม่จ่ายอ่ะ เจ้าของก็เสียแบบเสียเครดิตอ่ะ มองหน้ากันไม่ติดเนี่ยสุดท้ายกลายเป็นว่าแบบเป็นปัญหาความสัมพันธ์แบบเจ้าของร้านอ่ะกับลูกค้าที่มันซื้อบริการกันเรื่อยๆอ่ะหลีกหน้ากันบางทีหลบหน้ากันอะไรเงี้ย เหตุการณ์ที่สามทุกคนที่มีโอกาสเป็นไปได้ทุกคนแบบเอื้อประโยชน์เฉพาะกลุ่ม แบบถ้ามีญาติมิตรหรือพวกพรรคพวกของตัวเองทุกคนแบบมักได้ของก่อนน่ะ ด้วยความที่ร้านชำในชุมชนก็จะแบบมีพวกญาติเยอะนะทุกคนแบบได้ของลดราคาหรือมีสิทธิพิเศษอะไรเงี้ยทุกคน แล้วก็คนที่ไม่ใช่วงในก็อาจรู้สึกแบบถูกกีดกันหรือแบบ ไม่ได้รับบริการดีเท่าแบบ พวกแบบมี ญาติมิตรอ่ะ เอ่อเหตุการณ์เหตุการณ์ที่สี่ทุกคนไม่สนใจคุณภาพของสินค้าทุกคนก็จะคล้ายๆอันนั้นทุกคนแบบ ขายของหมดอายุหรือเก็บสินค้าฝุ่นเกาะโดยไม่เปลี่ยนทุกคน คนในชุมชนรู้ทุกคนแต่ไม่กล้าพูดเพราะกลัวเสียมิตรภาพเออนี่เป็นจริงเว้ยเหมือนแบบ รู้แหละแต่กูไม่อยากพูดอ่ะเพราะมีเขาไม่มีใครพูดเลยพอกูพูดไปเดี๋ยวหา เดี๋ยวหาว่ากูเป็นแกะดำ มันก็กลายเป็นเหมือนแบบปัญหาแบบเล็กๆที่ซุกในผมกันนะทุกคน บางคนอาจจะมองไม่เรื่องใหญ่หรือเปล่า ข้อห้าเก็บสต็อกตามใจไม่อัปเดต ก็นี่ก็อาจจะคล้ายๆที่พูดไปแบบความต้องการจริงของชุมชนแบบซื้อแบบคุณไม่เอาแบบเอาของที่แบบ คนอยากได้ของทันสมัยหรือจำเป็นหรือแบบแต่ร้านยังขายของแบบเดิมๆอย่างเงี้ยทุกคนแต่ที่ที่ไม่หมุนเวียนนะทุกคนแบบ พอคนหาซื้ออะไรใหม่ๆก็ไม่ได้ก็ไม่มีก็ต้องไปฮะเออพวกห้างพวกร้านสะดวกซื้อหรือแบบไปที่ใหญ่ๆกว่าทุกคน อันนี้ผมมาลองวิเคราะห์สาเหตุเบื้องหลังทุกคนแบบ อันนี้ผมแบบจดมานะคนแบบเขียนของในมาร์กมาเลย เออบริบทชุมชนแน่นแฟ้นเกินไปทุกคนแบบทำให้ไม่แบบกล้าวิจารณ์หรือเสนอ สำหรับผมผมกล้านะทุกคน แต่แบบด้วยความที่ถ้าเราไปทำมากเราก็กลายเป็นแกะดำอ่ะ หมวดสองทุกคน ขาดการควบคุมจากรัฐเทศบาลอ่านี้อาจจะเป็นแบบด้วยความที่แบบไม่มีการตรวจสอบหรือราคาคุณภาพทุกคนแบบ อาจจะเป็นแบบชุมชนเล็กๆอ่ะเลยเลยไม่ค่อยมีใครสนใจอะไรอย่างงี้มั้ง แล้วก็ไม่มีคู่แข่งที่จริงจังทุกคนแบบร้านผูกขาดได้ก็แบบเลยไม่จำเป็นต้องพัฒนานี่โอ้โหข้อจริงเลยทุกคนแบบ ร้านมีสองสามร้านก็เป็นอย่างเหมือนกูหมดอะไรเงี้ยทุกคนแบบ ก็คิดเอ้ยร้านนี้มันก็ไม่ดีกว่ากูนี่หว่าอะไรเงี้ยกูก็ทำแม่งงั้นนะ <laughs> คิดในใจแบบโอ้โหร้านนี้มันก็แบบแย่กว่ากูอีกบางทีร้านเหมือนกูอะไรเงี้ยไปเลยแบบไม่มีการพัฒนาไม่มีคู่แข่งขันอ่ะ เออแล้วแบบผมแบบ เสนอทางออกเล็กๆทุกคนทางออกหรือแนวทางปรับทุกคน เพิ่มการติดป้ายราคาอย่างชัดเจน มันควรเป็นเรื่องที่ทำทุกคน ส่งเสริมการมีร้านชำแบบใหม่ที่ใช้ระบบ Point of Sale หรือเปล่าวะ อันนี้ถ้าผมจำศัพท์ผิดนะทุกคนเออแบบซื้อแบบบริการดีมีมีมาตรฐานทุกคน ให้ความรู้เรื่องร้านค้าที่โปร่งใสกับเจ้าของร้านค้าในท้องถิ่นทุกคน สนับสนุนร้านชำของเยาวชนอ่านี่ถ้าเป็นไปได้ก็ดีนะทุกคนแบบกลุ่มชุมชนอะไรเงี้ยทุกคือแบบ สินค้าโอท็อปมั้งอืมที่แนวนี้เออที่มีแนวคิดใหม่ๆนะทุกคน โอเคทุกคนนี่ก็เป็นแบบคอนเทนต์ที่ผมแบบเอ่อประสบการณ์ มาอยากพูดคุยแล้วผมรู้สึกว่าผมมันมีเป็นปัญหาสำหรับผมอะแล้วผมรู้สึกว่าเสียสุขภาพจิตทุกคน คือผมอะ ทุกวันนี้ผมก็พยายามถ้ามันมีโค้ด พวกแอปส่งของออนไลน์หรือพวกแอปส้มแอปฟ้าแอปม่วงแอปเขียวอะไรก็ว่าไปอะทุกคนถ้ามันมีโค้ดหรือมันมีโค้ดส่วนลดหรือมันมีส่งฟรีอย่างเงี้ยผมผมแทบไม่ได้ไปร้านชำแล้วทุกคนร้านโชห่วยแทบไม่ได้ไปแล้วทุกคน แล้วถ้าเป็นไปได้ผมก็จะไปร้านสะดวกซื้อทุกคนแต่แถวบ้านผมมันมันไม่มีทุกคนมันต้องไปไกลนิดนึงทุกคน อืมก็ตามนั้นทุกคนอันนี้ก็เป็นแบบ เอ่อสิ่งที่ผมแบบพบเจอและนำเสนอทุกคนเออถ้าใคร พบเจอปัญหาแบบผมทุกคนหรือแบบ ใครเจอปัญหาเอ่อนอกเหนือจากนี้ก็ลองมาคอมเมนต์ดูทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะทุกคนก็จะพยายามทำอะไรอย่างเงี้ย มาพูดคุยกันนะทุกคน อาจจะพูดแบบตะกุกตะกักก็ขออภัยด้วยนะทุกคนแบบมันโลกมันลนก็ไม่รู้เพราะอะไรทุกคนพยายามปรับมานานละมันก็ทำยากมากเลยทุกคนแต่ก็พยายามต่อไปนะทุกคน โอเค เออมาสุดท้ายนะพลนิดนึง จากที่ผมพูดไปอีกรอบนึงผมไม่ได้หมายความว่าร้านชำทุกร้านร้านขายของร้านโชห่วยทุกร้านเป็นแบบนี้นะทุกคน อันนี้คือสิ่งที่ผมพบปะเจอมานะทุกคนโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ